สวัสดีครับ ผม Lungtim ในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็ค Derby day Madrid นะทุกคน เราจะได้นักเตะคนไหนบ้างนะทุกคนไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เรามาดูกันก่อนนะทุกคนว่ามีใครบ้างนะสำหรับแพ็คนี้นะครับผม ก็จะมีคุณตัวนะทุกคนจาก Madrid นะ เวเนซิอุสจาก Madrid นะทุกคน อาราบาครับผมจาก Madrid นะ แล้วก็มาคัสโยเลนเต้นะทุกคนจากแอด จากแอต Madrid นะครับผม อองตวนกินมาจากแอต Madrid นะ คามาเมนก้านะทุกคนจาก real madrid อาโบโลโมราต้านะครับผมจากแอต Madrid แล้วก็ แล้วก็โมลิน่าจากแอต Madrid นะทุกคน ก็มาฝั่งละสี่คนนั่นเองนะครับผม ตัวที่น่าสนใจเลยผมก็คุณตัวนะทุกคนเวนิซิอุสนะครับผม อาราบานะทุกคน มาคอสโยเลนเต้นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ คามาเมก้าอย่างนี้นะครับผม โมลิน่าอย่างนี้นะก็ดีเหมือนกันนะทุกคน สำหรับแพ็คนี้ผมคิดว่าคุ้มทุกตัวนะทุกคน ไม่เหมือนในเมอร์ซี่ไซด์ดาวิเดนะ อันนั้นน่าจะคุ้มแต่ฝั่ง ลิเวอร์พูลนะทุกคน ฝั่งเอเวอร์ตันไม่ได้สักตัวเลยนะ สำหรับแพ็คนี้ผมคิดว่าคุ้มทุกตัวนะ ถ้าถามว่าอยากได้ใครก็คุณตัวครับผม ผมอยากได้คุณตัวมากๆเลยนะทุกคน เพราะทีมหลักของผมนี่ไม่มีผู้รักษาประตูเป็น future เลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากได้คุณตัวนะทุกคน เล่นมาอยู่โหกี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่เกมเปิดมา ยังไม่มีประตูเป็น future กับเขาเลยนะ เพราะฉะนั้น นักเตะที่ผมอยากได้แน่นอนครับผม ก็ต้องเป็นคุณตัวนะ เวเนซุสก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ฝั่งแอต Madrid ก็ มาคอสโยเลนเต้อย่างนี้นะที่ผมอยากได้นะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าเราจะได้ใครนะ สำหรับครั้งแรกนะทุกคน กับการเปิดแพ็ค Derby day Madrid นะครับผม น่าจะให้ดีขอกุตัวนะ อยากได้มากๆเลยนะทุกคน มาครับผม ใครเอ่ย ห้าดาวอยู่แล้วแหละ เพราะมันห้าดาวทุกตัวนะทุกคน อยู่ที่ว่าจะฝั่งไหนนะครับผม ฝั่งขาวหรือฝั่งแดง ฝั่งขาวครับผม เวนิซูส โอเค ก็ได้อยู่นะทุกคน ไม่ถึงกับขี้เหร่นะครับผม ดีเลยแหละสำหรับตัวนี้นะ เวนิซูสจูเนียร์นะทุกคน แต่ถ้าจะให้ดีขอกูตัวได้ไหม ผมอยากได้ผู้รักษาประตู future นะทุกคน แล้วค่าพลังน่าจะเยอะเลยนะ น่าจะไปได้ถึง เก้าสิบเก้า อย่างน้อยนะทุกคน มาครับผม ครั้งที่สอง ขอแล้วนะพี่โก กูตัวนะครับผม มา ขอกูตัว ห้าดาวอยู่แล้วแหละ ขอเป็นฝั่งสีขาวนะ ใส่ชุดสีดำ โอ้โหสีขาวอะใคร อาราบาเหรอ คามามิก้าครับผม โอ้โหมาฝั่ง Madrid รัวๆ แต่ไม่มีกูตัวเลย แต่ตัวนี้ก็ดีนะทุกคนค่าพลังหัวใช้ได้เหมือนกันนะผม ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคนสองตัวแรกเนี่ย แต่แต่ถ้าจะให้คุ้มกว่านี้ขอกูตัวได้ไหม ผมอยากได้กูตัวมากเลย มาครั้งสุดท้ายพี่โค ขอกูตัว ฝั่ง Madrid นั่นแหละ วาลาวิโค ผมขอละโอ้โหสีแดงมาจากไกลๆโยลินตี้หรือเปล่า ใครวะ ดูหน้าไม่ออกแฮะ โอเคโยลินตี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ยอย่างน้อยก็คุ้มอยู่นะถึงจะไม่ได้กูตัว อย่างน้อยเราก็ได้ตัวดีๆหมดเลยนะทุกคนโอ้โห ทั้งโยลิเต้นะทุกคนเวนิซิอุสนะครับผม แล้วก็คามามิก้านะสำหรับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคน อย่างน้อยก็น่าจะดีกว่าโมราต้านะผมคิดว่านะ คือโมราต้าผมก็มีแล้วอะ ช่วงบอลโลกนะทุกคน โมนิล่านี้ผมก็ไม่ชอบนะ เสียดายไม่ได้กูตัวนะทุกคนตัวที่ผมอยากได้นะ และก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเปิดกี่ครั้งก็ไม่เคยได้ผู้รักษาประตู เป็น future สักที ยังใช้ดอนนารุม่าตัว standard อยู่เลยนะทีมผม ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เราจะได้นะทุกคน ผมก็ได้อยู่นะแต่เป็นฟิกฟอร์ดนะทุกคนโอ้โหจะไม่ใส่ทีมหลักมันก็ ไม่ไหวนะทุกคนดูดิ ขาดแค่ตำแหน่งผู้รักษาประตูแค่ตำแหน่งเดียวนะ ทีมผมนี่จะครบเครื่องเลยนะทุกคน คือผมไม่ต้องการอยู่แล้วนะตำนานเก่งเว่อร์นะผมไม่มีทองเปิดนะทุกคน future แต่เราผมก็ดีแล้วนะ นักเตะธรรมดานี่แหละแต่ขอเป็น future เลยนะ มันจะได้ดูสวยๆนะทุกคน แต่ผมก็ยังคงไม่มีดวงกับผู้รักษาประตูเหมือนเดิมเปิดกี่ครั้งก็ไม่เคยได้ ผู้รักษาประตูสักที ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนสำหรับผมก็ยังถือว่า คุ้มอยู่นะได้มาตัวเท่านี้ประมาณนี้นะทุกคนไม่ได้แย่นะครับผมนักเตะแพ็คนี้คุ้มทุกตัวนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ รับรองว่าผมมารีวิวให้ครบทุกตัวแน่นอนทุกคน ทั้งสามตัวเลยนะครับผมอยากดูตัวไหนก่อนก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะ ผมจะมารีวิวแล้วก็สอนวิธีการอัพให้นะทุกคน อยากให้รีวิวตัวไหนก่อนก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสามตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าใครยังไม่เปิดแพ็คก็ขอให้โชคดีกับการเปิดแพ็คนะทุกคน ขอให้ได้กับตัวที่อยากได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ